สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีตะกล้องแล้วครับ
Hi สวัสดีครับ
ไฮ สวัสดีครับ
ไม่ปล่อยปล่อยปล่อยอ่า
นี่วันนี้เรา ได้แบบสี่แอมมาใหม่อีกแล้ว ไอตัวนู้นผ่านแล้วใช่มึงไปเอามาให้เลย
เอาเฮ้ยโอเค ใช้อะไรกูอีกแล้วนี่นะทุกคนนี่ที่มันพัง เอื้อเอื้อเอื้อนี่
นี่
เพื่อนมาสั่งนะทุกคนผมไม่เกี่ยวอะไรเลย
ซี เอ็มเหมือนกันเลย ซี เอ็ม เหมือนกันเลยแต่ว่าไอตัวนี้มันพังแล้วเพราะฉะนั้นปาหยอก นี่แล้วก็เครื่องตัดหญ้า
นี่นะทุกคนเป็นเครื่องตัดหญ้าครับ
อันนี้ อยากจะให้ดูความอะไรของใบนะ
อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะทุกคนอย่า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 พึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว ดูใบนะครับ โคตรดังเลยครับ
แต่เราไปสนามยางแถวไหนเนี่ยเออแถวแถว
อืมแถวแถวนี้
นู่นแหละ เกือบใกล้ๆรถคอกเนี่ย
มันเกี่ยวอะไรกับกู มาแล้วครับอ่ามาแล้ว
แล้วก็ คนดูเขาอยากเห็นหน้ามึงอีกว่ะคนดูเขาไม่คุ้นหน้ามึง
What? Hi ผมชื่อบิ๊กไบค์นะครับ มาจากบ้านสักกระจาย
ตูม
อ่าต่อต่อนะครับต่อ
นี่ไอ้โคตรกระจาย
ดูว่าไม่กล้าเข้าใกล้มาก นี่นะทุกคน เดี๋ยวดู
อันนี้ไม่ก็จี้แอบพื้นกันไปมึงจะไปไหน
เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะทุกคน ผมไม่
ตามมาตามมา คนมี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 ด็อก
ไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลย
ยูด็อกยูด็อกยูด็อก
ไม่เกี่ยวเฉย
เพราะว่าต้องหาถือ
นี่นะคุณเป็นหกล้อนะทุกคน มา เดี๋ยวน้ำ เข้าก่อนก็ได้ มาดูข้างหน้านะทุกคน
ไอคลิปนั้นแป๊บเดียวใช่ไหม
ดูนะทุกคนนี่ นี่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 ดูดูดู โอ้กระเด็น ดูนะคนนี้ใบดีมาก โอ้โอ้เดี๋ยวออกก่อน
เอาครับ
ดูนะครับดูดูดู อ่าเสียงดัง
ว่าเสียงว่าแค่นี้เสียงดังเลยใช่ไหม
เรามา เรามาอยู่
มึงหันไปดูเครื่องนั้น ไม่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 กูหมายถึงให้เอากล้องหันไปดูเครื่องนั้น
เรา เรา
ไอ้เครื่องนั้นเสียงดังกว่า
เรา เรามาอยู่กับบรรยากาศเดิมๆนะครับบรรยากาศไอ้อะไรวะ ใบ ต้นไอ้นี่นะครับ ดูเขาตัดครับตัด อู้แบตหลุดนะครับดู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 ภายในเครื่องแป๊บนึง
เดี๋ยวนะกูใส่ก่อนไอ้เหี้ย
แบตหลุด แบตหลุดแบตหลุด
ไม่ท้าใส่หลุด
นี่มีเอ่อรถอ้อยมาสองสามคันฝั่งนู้นนะครับนี่
มาด่าเอากูดิ
ดูครับดูดูดู อุ้ยแบตหล่นเลย
มันหลุดไอ้เหี้ยเราไม่ได้อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เอาแล้วเอาแล้วแบตหล่นแบตหล่น เอาเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนมุม
อ้าวเปลี่ยนฐานเดี๋ยวเก็บแบตก่อนนะครับนี่ ของรุ่นนี้ อืมเดี๋ยวรอใส่
นี่ใส่แบบนี้เลย
ไปแล้วนี่ โอ้ยแดดแดดดูในผมก่อน
สู้ๆ
บรรยากาศเดิมๆใกล้ท้องทุ่ง
ฮะ กูลองเลยนะ
นู่นครับนะครับท้องทุ่ง
มึงดูกูลองแล้ว มันยังยืดหดได้
เอาเลย อุ้ย
อ่ะอันนี้แบบคนแคะ
ดู ดูล็อกนะ ทำอะไรอะดูเขาปรับก่อนนะครับ
นี่เอาให้แน่น
ปรับ
อืม
แบบ นี่ครับ ดูนะครับนี่อันนี้จะหลุดอีกแล้วนะครับแต่เขาก็ไม่สนใจ
เดี๋ยวกูไม่สนใจจริงๆเออเออ
โยกระเด็นกระเด็น ดูครับดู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 
เครื่องแรงไหมเดี๋ยวพี่พาไปแวะยองไม่ใช่เครื่อง
โอ้
ไม่ใช่รถ
ดังมากเลยครับ เออเออเออ โอเคเนาะ
จะได้ใส่แล้ว
กระเด็นแล้ว บรรยากาศ
จะขุดทำไม
เออ ตัดต้นอันนี้เลยตัดต้นเลย
เนี่ย
โคตรคมเลย โคตรคมเลยนะครับ ดูหน้าตาคนที่สะใจ เก็บขยะก่อนก็ได้พี่ชาย
เครื่องเนี่ยไปอัปเกรดมาให้มันแรงกว่าเดิมไม่ใช่อะไรนะมึงดูใบมัน มึงดูใบมัน ดูใบมัน
โอเค
มึงกดหยุดหรือเปล่า
ไม่ได้กด โทรศัพท์มันจะดับ ไปตัดแถวๆนู้นปะ ไปตัดแถวนู้นปะข้างข้างริมถนนเลย
เฮ้ย
<laughs> บรรยา
ไปตัดริมถนนเลย
บรรยากาศตรงถนนบ้านเมืองแกครับ
เมืองแกตรงไหนบ้านน้อย
โอ้เอาบอกอ๋อเออเมืองแกอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่าเออลืมลืม เออบรรยากาศใกล้ท้องทุ่งนะครับ
นี่เอาเอาตรงนี้นะ
ดู ฝั่งนี้คือท้องทุ่งฝั่งนั้นคือต้นอ้อย นี่แหละ
อันนี้คือต้นอ้อยละ
บรรยากาศบ้านเรา
เข้าต้นอ้อยเข้าป่าอ้อยไปกับอ้ายบอ
นี่แหละบรรยากาศ
เข้าป่าอ้อยกับอ้ายบอ
บ้านเรา อย่าเข้าป่าอ้อยกับไอ้เบอร์
อ้าย อ้าย
ดูนะครับ
จริงๆคลิปนี้ไม่ต้องตัดต่อก็ได้นะเพราะว่าคือ
ดูนะครับดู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  เดี๋ยวหยุดในขนาดนี้นะครับได้ตัดมาอีกฉากหนึ่งโดนมดกัดนะครับ นี่สภาพเท้าก็คือ ดูครับโอ้ยเละตุ่มเป๊ะเออเออเออถือ อุ๊ยผมยังดอก เออกลับกันพี่ก่อน เดินกลับ
อย่าพึ่ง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 
เดี๋ยวนะครับ เราได้เดินกลับก่อนก่อนนะครับ
เฮ้ย มึงอยู่หรือเปล่า
นี่
มึงอยู่หรือเปล่า
เย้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  ดูสภาพคนโกรธ พอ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  เออ นี่ครับนี่ได้ชี้ไปจุดหนึ่ง
คลิปนั้นเออแบบหมื่นก่อนใช่ไหมแต่คลิปนี้แบบไม่หมื่นก่อนนะ
มานะครับ ดูนะครับอู้ตัดตัดแน่นแน่น สามสอง ตัดมาอีกช่วงหนึ่งนะครับนี่ เอา นี่หมิงเพื่อเพื่ออะไรนุ
กูบอกว่าจบก็จบเถอะ
อ้าวบอก เอองั้นก็ขอบคุณครับ